สวัสดีครับมื้อนี้มาเบิ่งงัวคอกผมเด้อมาชมงัวคอกผม มีอยู่สองโตวครับ ปลอดโรคครับคอกผมครับ อันนี้ก็แม่ดอกคูณครับ สถานะท้อง ท้องหกเดือนแล้ว เป็นงัวไทยครับงัวไทยใหญ่เฮาไทยบ้านเฮานี่ล่ะ เพิ่นให้ลูกงามๆครับ นี่ก็ลูกสาวเพิ่น ซี วาย น้องสิงหา กำลังเป็นสาว ไปอีหล่าไป ขึ้นขึ้นขึ้นปลอดโรคเด้อครับเด้อนี่ แม่นี่สิได้ประมาณสี่ลูก ให้ลูกงามสุดโตครับผม ถึงสิบ่แม่นงัวพันธุ์ใหญ่พันธุ์ดี พันธุ์บราห์มันงาม ราคาหลักแสนหลักใดก็ให้ลูกงามคือกันครับ กินหญ้านี่โอ้ยก้มบ่เงยเบิดมื้อ มาอีหล่ามา ไปขึ้นคอกเฮาหญ้าก็บ่อึดครับ อันนี้ก็สิเป็นสถานที่นาผมเนาะครับเนาะ เดินทั้งเบิดนี่ก็สิประมาณ ประมาณห้าไร่ครับ เฉพาะเดินปลูกหญ้าครับ อันนี้ เป็นหญ้าลูซี่ปล่อยธรรมชาติครับผม อันนี้หญ้ามาปลูกใหม่ครับ นั่นคอกทั้งข้างเด้อ กินหญ้าเบิดมื้อ คู่แม่ลูกคู่นี้เพิ่นให้แปดสิบแล้ว แปดสิบก็ยังบ่ขายอยู่ครับ เพราะว่ามันให้ลูกงาม อันนี้ผมก็สิปลูกพวกกันคล้ายๆกับหญ้าต้นข้าวโพดนะครับผม เพราะนั่นก็สิเป็นหญ้าหวาน อันนี้ลูกสาวบ่ยอมขึ้นเมือนำครับผม <laughs> กำลังขี้ดื้อครับ ยังบ่สนเขาเพิ่นฮู้ฮู้ฮู้เออกินหยังน้อนี่อืมหัวแดงปานหยังครับผม ลูกสาวเพิ่นลูกซีวายเอามาให้แม่เพิ่นกับเพิ่นนี่แปดหมื่นแล้วครับ ยังอยู่สองตัวในคอกเบิด นอกนั้นขายเบิดแล้วครับ เดี๋ยวจักหน่อยสิพาไปเบิ่งคอกเด้อบัดนี้ ต้อนงัวขึ้นไปก่อน ว่าผมป้องกันงัวเจ้าของได้ยังบ่ให้เกิดโรคเนาะครับเนาะ